คลิปนี้นะครับก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ งานพลาสติกเหมือนเดิมนะครับทุกคนผมจะพามาเบิ่งงานพลาสติก ที่ผมซื้อมานะครับ จากจากที่ผมซื้อมาแล้วนะครับผมจะซื้อมาแบบสภาพนี้เลยนะครับผมจะพามาเบิ่งนะพี่น้องได้ หลายคน นี่ครับผมเห็นปัจจุบันอยู่ในโรงงานของเก่าหลาย นะครับคือถังพ่นยานะครับ เพราะว่าแถวบ้าน ผมนี่นะครับ เหตุการณ์เกษตรหลายนะครับถังฉีดยาผมว่าขายดีนะครับ นี่ครับ เขาซื้อมาแล้วนะครับอันนี้เป็นพลาสติกนะครับพลาสติกที่เหนียวมากเลยนะครับ จะสั่งกิโลขายก็ได้หรือว่าจะ บดก็ได้นะครับ แต่ว่าติดปัญหาที่ว่าเราต้องมาแกะออกครับแยกเหล็กแยกชิ้นส่วนนะครับแยกสีดำออก นี่คือบดนะครับบด บดต้องแยกสีนะครับเอาเหล็กออกคันบ่บดนะครับชั่งกิโลขายเอาแต่เหล็กออกก็พอนะครับขายให้เขาแบบนี้ ครับ คือว่าบด ต้องเอาอันนี้ออกนะครับ เอาอันเหล็กออก สกรีนอีกนะครับติดปัญหาที่สกรีนนี่เห็นบ่ครับที่มันมีสกรีนสติกเกอร์นะครับ เขาต้องมาแยกอีกนะครับ นี่คือปัญหาที่ ข้างบนแล้วยุ่งยากมากเลยนะครับนี่คือสกรีนเห็นไหมครับสกรีนมันลบแล้วสีขาวบ่เป็นหยังนะครับใส่ไปเลย นะครับ นี่คือ สกรีน สีดำแบบนี้เขากับปนบ่ค่อยได้นะครับก็ต้อง มาแยกออกสกรีนต่างหากนะครับ หรือว่าจะปดบด ใส่สีดำไปเลยนะครับสีเทาก็ได้นะครับ ใส่สีเทาแต่ว่า มันก็ถูก นะครับนี่ครับมันจะมีสกรีนนะครับทุก ถังนะครับ นี่คือ การบดไปบ่ค่อยคุ้มค่านะครับแต่ว่าผมก็ซื้อมาบ่แพงนะครับ ผมก็ได้เศษเหล็กซื้อ มาถูกๆครับแยกเศษเหล็กออกบ่หลายนี่คือสีดำนะครับสีดำทางในมันนะครับ ส่วนหลายนะครับ พลาสติกของผมนะครับที่ผมซื้อมา จะพามาเบิ่งนะครับ นี่ส่วนหลายก็มีถังพ่นยาแบบนี้นะครับ เห็นป่ะครับหรือว่าตัดออกก็ได้นะครับใส่ มีดฟัน หรือว่ามีดเจียตัด ตรงที่สกรีนออกก็ได้นะครับ นี่คือทางเลือกอีกแบบหนึ่งไผจะบดนะครับ ปัจจุบันนี้เขาเลือกนะครับ พลาสติก สกรีนว่าสกรีน ห้าม ใส่กันนะครับ บางครั้งเขาอาจจะ ตีเป็นสีดำก็ได้ครับนี่สีขาวสีขาวบ่เป็นหยังนะครับ สีขาวมันติดสีฟ้าแต่ว่า มันจะติดตรงที่สีดำสกรีนนี่ครับสกรีนเราก็ต้องมาเอาออกนะครับ ผมเห็นแบบนี้นะครับผมตัดออก ก็ได้บวกขึ้นมาบวกกี่บาทนะครับ นี่คือแข็งนะครับ อ่อนเนี่ยบ่ทันเลือกนะครับซื้อกองๆไว้ได้หลาย บดออกแต่ละครั้งเนี่ยเอาไปตันเลยนะครับประมาณ สองสาม ตันนะครับพอจะส่ง ผมจะบ่เอาไว้หลายนะครับ ส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าผมนะครับ บ่ค่อยมีนะครับช่วงนี้ นี่ครับ โทรทัศน์ สองสาม จอนะครับ นี่ครับปริมาณ จะน้อยมากเลย นะครับ จะมี บ่หลายนะครับมีน้อยๆนะครับเพราะว่าผมซื้อน้อยผมไม่ได้ซื้อหลาย ส่วนหลายช่วงนี้ผมจะเน้นพลาสติกนะครับ พลาสติกอย่างเดียวนะครับทุกคนนี่ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคน นี่ครับ ต้องไม่แยกนะครับเอาสายไฟออกเอาเหล็กออกนะครับเอาบอร์ดออกนะครับหลายอย่างเอาพลาสติกแข็งออกนะครับ บางอย่างก็มีพลาสติกแข็ง ติดไปเขาอาจจะบ่ซื้อนะครับหรือซื้อถูกลงนะครับ เราต้องแยก ชิ้นส่วน ออกให้หมดนะครับ